น้อมกราบคติธรรมคำสอน ครูบาอาจารย์ ธรรมะสวัสดีท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่านค่ะ คิดดีมีสุข แชนแนล วันนี้ จะพาคุณผู้ฟัง ไปทำความรู้จักกับ ห้า วัตถุมงคล เรียกเงินเข้ากระเป๋า เสริมความปัง พร้อมกับ ห้า คำพูด ที่ไม่ควรให้หลุดออกจากปาก ถ้าอยากรวย และมีเงินเก็บ เรื่องราวที่ท่านจะได้รับฟังต่อไปนี้ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะคะ คุณผู้ฟังหลายๆท่าน คงจะทราบกันดีอยู่แล้ว ว่ากระเป๋าสตางค์ไม่เพียงแค่พกเงิน พกบัตรสำคัญสำคัญ ในชีวิตประจำวัน ไม่ว่าจะเป็นบัตรประชาชน ใบขับขี่ เอ ที เอ็ม บัตรเครดิตต่างๆ หรือแม้กระทั่ง รูปของคนที่เรารัก นั่นแหละค่ะ จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมเราถึงหวงแหนกระเป๋าใบนั้น ดูแลเป็นอย่างดี ไม่ให้หายไปไหน ดังนั้น สิ่งที่ควรจะมีอยู่ในกระเป๋าสตางค์ เพื่อความเป็นสิริมงคล ต่อตัวเราเอง และเป็นสิ่งนำโชค เรียกเงินเข้ากระเป๋า ที่จะทำให้เราโชคดีในด้านต่างๆ ก็ควรจะมีด้วยเช่นกันนะคะ ซึ่งในการเลือกเครื่องรางดูดทรัพย์ ก็ควรจะเลือกด้วยตัวเอง จากความเชื่อ ความศรัทธาของตัวเราเองนะคะ ว่าเครื่องรางชิ้นไหนที่เหมาะสมกับเรามากที่สุด และที่จะแนะนำในวันนี้ก็มีดังต่อไปนี้ค่ะ หนึ่ง เหรียญโบราณ เชื่อว่าเหรียญโบราณที่ผ่านมือผู้คนมาเป็นเวลานานๆ นับร้อยๆปี ไม่ว่าจะเป็นเหรียญเงิน เหรียญพระ เป็นเหรียญที่ไม่ได้ใช้ในการแลกเปลี่ยน เป็นเงินตราในปัจจุบันแล้ว ถือว่าเป็นเหรียญโบราณ มีความศักดิ์สิทธิ์ ควรจะพกไว้ติดกระเป๋าสตางค์ เหรียญเงิน หรือเหรียญทอง จะมีพลัง ในการดึงดูดความโชคดี ดึงดูดเงินทอง เข้ามาสู่ ผู้ที่เป็นเจ้าของกระเป๋าเงิน ก่อนออกจากบ้าน ให้ตั้งจิตอธิษฐาน ท่องคาถา ขอให้ย่างเท้า ออกจากบ้านแล้ว มีแต่สิ่งดีๆ ปะทะเข้ามาในชีวิต และตัวเราเอง ก็คิดแต่สิ่งดีๆ ทำแต่สิ่งดีๆ ไม่เบียดเบียนผู้ใดค่ะ สอง ธนบัตรที่ลงท้ายด้วยเลขแปด มีความเชื่อกันว่า เลขแปด เป็นเลขมงคล เป็นเลขที่มีพลังอำนาจ ที่ช่วยเรื่องความมั่นคง มั่งคั่ง ทั้งยังหนุนดวงการเงินให้มีกินมีใช้ตลอดเวลา เงินทองไหลมาเทมา และควรเก็บธนบัตรที่ลงท้ายด้วยเลขแปด แยกไว้ในอีกช่องหนึ่งที่ไม่ได้หยิบใช้ เพื่อที่จะไม่ได้นำมาปนกับธนบัตรใบอื่นๆ จนเผลอหยิบใช้นั่นเองค่ะ สาม ข้าวสาร ยี่สิบเอ็ด เม็ด นำข้าวสารจำนวน ยี่สิบเอ็ด เม็ด และแบงค์ยี่สิบ หรือแบงค์หนึ่งร้อย ที่ลงท้ายด้วยเลขแปด ใส่ไว้ในถุงพลาสติก ถุงซิปล็อก หรือกระเป๋าใบเล็กๆ แล้วพกไว้ในกระเป๋าสตางค์ ซึ่งข้าวนั้นก็เป็นสิ่งที่แสดงถึงความอุดมสมบูรณ์ ซึ่งมีความเชื่อกันว่าจะช่วยดึงดูดทรัพย์ โชคลาภ เงินทอง ให้เข้ากระเป๋า และช่วยในเรื่องของการจับจ่ายใช้สอย ให้มีความระมัดระวังมากขึ้น สี่ แม่เหล็กดึงดูดเงิน เชื่อว่าแม่เหล็กสามารถดึงดูดเงินได้ ดังนั้นก็ให้หาแม่เหล็กเล็กๆ พกติดกระเป๋าไว้เสมอนะคะ เพื่อความสบายใจและรู้สึกดี สำหรับตัวดิฉันเอง จริงๆแล้ว หากหาอกธรณี หรือแร่ดูดซับมาพกติดตัวได้ ก็จะเป็นเรื่องดีมากๆค่ะ แต่การที่จะหาอกธรณี ซึ่งมีลักษณะเป็นหิน ที่มีแร่เหล็กผสมอยู่มาก จนทึบแสง เป็นหินที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติ ก็เป็นเรื่องยาก ซึ่งก็สามารถใช้แม่เหล็กแทนกันได้ค่ะ ขึ้นอยู่กับความเชื่อ และพลังใจในความศรัทธาของตัวเราเองด้วยนะคะ ที่เชื่อว่าเมื่อเก็บไว้ในกระเป๋า เงินจะไม่ขาดหายไปจากกระเป๋า และสามารถดึงดูดเงินจำนวนใหม่เข้ามาในกระเป๋าได้เสมอๆค่ะ ห้า ผ้ายันกันภัย คุณผู้ฟังคะ อีกหนึ่งวัตถุมงคลที่จะไม่มีไม่ได้แล้ว นั่นก็คือผ้ายันกันภัยค่ะ โดยสามารถขอได้จากทางวัดทั่วไป ซึ่งในผ้ายันจะมีการเขียนด้วยอักขระภาษาบาลีที่มีความหมายมงคลที่ช่วยป้องกันภัย และช่วยเสริมดวงด้านต่างๆ แนะนำให้เก็บไว้ในช่องใดช่องหนึ่งของกระเป๋าสตางค์ และอาจนำออกมาไหว้บูชาบ้างเป็นครั้งคราวค่ะ ก็หวังว่าการเลือกเครื่องรางของขลังพกติดไว้ในกระเป๋าสตางค์หรือกระเป๋าใส่เหรียญจะเป็นหนึ่งในปัจจัยที่ช่วยเสริมโชคลาภทางด้านการเงิน เรียกทรัพย์ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดนอกจากเรื่องความเชื่อแล้ว ก็คือการมีวินัยในการเก็บเงินนะคะ ซึ่งหมายถึงการวางแผนการเก็บเงิน อย่างเป็นขั้นเป็นตอน รู้จักเป้าหมายที่สำคัญของตัวเอง ว่าเราต้องการเก็บเงินเพื่ออะไร เช่น ซื้อบ้าน ซื้อรถ ปลดหนี้ และมีความตั้งใจจริงในการเก็บเงิน ที่จะช่วยให้คุณผู้ฟังเข้าถึงเส้นทางการเป็นเศรษฐีเงินล้าน ได้ง่ายขึ้นค่ะ คุณผู้ฟังคะ และนอกจากนั้นก็ยังมีอีกห้าคำต้องห้าม ที่ไม่ควรให้เล็ดลอดออกจากปาก ถ้าอยากสำเร็จในสิ่งที่เรามุ่งหวังนะคะ ซึ่งมีคนกล่าวไว้ว่า คำพูดเป็นสิ่งที่จะวัดใจ ใครหลายคนได้อีกทางหนึ่ง ว่าจะประสบความสำเร็จหรือไม่ เช่นเดียวกับการทำงาน หรือการทำธุรกิจ ไม่ว่าจะอะไรก็ตาม หากมีคำพูดในเชิงบวก ก็จะเป็นเหมือนแรงผลักดัน ให้เรามุ่งมั่น ฟันฝ่า แม้จะเจออุปสรรคเท่าไหร่ ก็ไม่หวั่นไหว แต่ในทางตรงกันข้าม หากพูดในแง่ลบ ก็จะเป็นตัวบั่นทอนกำลังใจ ให้การงานที่ตั้งใจไว้ หยุดนิ่ง หรือพังคลื่นลงมา อย่างไม่ตั้งใจ ดังนั้นคำพูด จึงเป็นดั่งพลัง และเป็นเพชฌฆาตได้ในเวลาเดียวกันค่ะ ดังนั้นก่อนที่จะพูดอะไร จึงควรคิดให้รอบคอบ และคิดก่อนพูด โดยคำห้าคำที่ไม่ควรจะเอ่ยออกจากปากเรา หากอยากจะสำเร็จก็มีดังต่อไปนี้ หนึ่ง ยาก คำนี้คำเดียว เพียงแค่ฟังก็รู้สึกแล้ว ว่าไม่อยากจะทำ หรือทำไปแล้วไม่มีประโยชน์อันใด ฉะนั้น คำคำนี้เป็นคำแรกที่ไม่ควรจะเผยออกจากปากคุณ เพราะเพียงแค่คุณเอ่ย สมองก็สั่งการให้คุณไม่ทำแล้ว สอง ทำไม่ได้ คำคำนี้บ่งบอกถึงความไม่มั่นใจในตัวของคุณเอง เพราะเพียงแค่คุณคิด คุณก็ไม่สามารถที่จะก้าวผ่านตั้งแต่ยังไม่เริ่มต้น โดยยังไม่ได้หยิบจับหรือทำสิ่งใดเลย ฉะนั้น ลองก้าวผ่านคำคำนี้แล้วลงมือทำ บางครั้งความสำเร็จก็อยู่ที่การที่เราลงมือทำแล้วก็เป็นได้ค่ะ สาม เบื่อ คุณผู้ฟังคะ คำว่าเบื่อ บ่งบอกว่าการที่คุณทำอะไรซ้ำๆ จนเกิดความจำเจ ก็อาจจะมีอารมณ์ผ่านเข้ามา ในความรู้สึกนึกคิดของคุณ ทำให้คุณไม่อยากจะทำมันต่อ หรืออยากปล่อยผ่านมันไป หากคุณมีความรู้สึกนี้ ลองเปลี่ยนบรรยากาศ หรือลองทำอะไรที่แปลกใหม่ ไม่แน่ว่าความแปลกใหม่ที่คุณทำอาจจะนำมาซึ่งความคิดที่เป็นประโยชน์ในหน้าที่การงาน หรือธุรกิจของคุณก็ได้นะคะ สี่ เหนื่อย คำคำนี้บ่งบอกถึงคุณหมดแรงที่จะทำต่อ หรือมีอารมณ์ที่ไม่อยากจะทำมันต่อไป แนะนำให้คุณพักผ่อนค่ะ โดยอาจจะงีบหลับสัก ยี่สิบ นาที หรือหันไปทำกิจกรรมที่คุณสนใจ ไม่แน่ว่าสิ่งที่คุณชอบและสนใจนั้น จะช่วยลดหรือบรรเทาความเหนื่อยของคุณลงได้ไม่มากก็น้อยค่ะ ห้า ขี้เกียจ คุณผู้ฟังคะ ดูเหมือนคำคำนี้จะฮิตติดปาก โดยเฉพาะในกลุ่มวัยรุ่น แต่สำหรับวัยทำงานอย่างเราๆ ถ้าเป็นไปได้ อย่าเอ่ยคำคำนี้นะคะ ถ้าอยากให้งานของคุณสำเร็จลุล่วง เพราะคำว่าขี้เกียจนี้เป็นอีกคำหนึ่งที่จะทำให้คุณหยุดทุกสิ่ง คือหยุดทั้งความคิด คิดที่จะทำ หรือหยุดการทำหน้าที่อย่างที่ควรจะเป็น ฉะนั้น ถ้าหากคุณไม่อยากพลาดที่จะเริ่มต้น หรือดำเนินธุรกิจและต้องการให้งาน หรือธุรกิจที่ทำประสบความสำเร็จ ห้าคำนี้จึงเป็นห้าคำที่ไม่ควรจะออกจากปากของคุณ หรือออกมาให้น้อยที่สุด อย่าลืมว่าคำพูดทุกคำทำให้คุณเดินหน้า หรือถอยหลังได้ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆท่านนะคะ ขอขอบพระคุณที่มา เนื้อหาสาระดีๆ ที่ได้นำมาเผยแผ่ ขอบพระคุณท่านผู้ฟังที่ติดตามรับฟังค่ะ สุดท้ายนี้ทางเราก็ขอให้คุณผู้ฟัง ประสบพบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข ร่ำรวยเงินทอง โชคลาภวาสนา สมหวังดั่งใจ สำหรับคลิปนี้ ขอลาคุณผู้ฟังไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีค่ะ